วันนี้ผมจะพาไปเล่นเกมยุคคาวบอยที่เราตะลุยในโลกทะเลทรายที่เต็มไปด้วยซอมบี้มนุษย์หมาป่าหรือว่าพวกโจรเราต้องหาของเอาไปแลกเป็นเงินเพื่อซื้อถ่านและก็เดินทางให้ไกลที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้บอกเลยนะครับว่าเกมนี้คนเล่นเยอะมากแต่ก่อนไปดูคลิปนี้ผมฝากทุกคนช่วยกดไลค์คนหนึ่งไลค์นะครับและใครยังไม่ได้กด sub เนี่ยฝากจิ้มปุ่ม sub ไปนะขอบคุณครับโย่ ตอนนี้ผมอยู่ที่ไหนวะเนี่ยอันนี้ก็เป็น map คล้ายอาราตี้ทิปนะครับไหนไหนไหนเราลองไปร่วมห้องกับคนอื่นเอ่อหนึ่งสองสามสี่เนี่ยสี่คนพอดีเลยเนี่ยมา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 เร็วมาเร็วมาเร็วอุ้ยอุ้ยสาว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 เลโก้ ออกออกเอ้า เฮ้ยเราอยู่กับคนนี้ดีกว่านี่เราอยู่กับนายเองพวก มาแล้วคือเกมนี้เอาง่ายๆนะครับเราต้องไปหาเชื้อเพลิงมาแล้วก็ทำให้รถไฟมันขยับนะทำไมเพื่อนเราปิงอย่างวะเราต้องไปคอยหาถ่านนะครับมันเป็นมุมมองนี้นะเอ่ออันนี้อะไรอ่ะผ้าพันแผลเอ้ามันคือการกดซื้อเหรอเดี๋ยวผมไปเก็บเข้ากระเป๋าไงวะอ่าเราเก็บเข้ากระเป๋ามาแล้วครับเอาไว้ชุบเพื่อนนะใช้ถ่านหินเพื่อเติมน้ำมันให้กับรถไฟแล้วถ่านหินอยู่ไหนวะพวกโอ้ยเชโตมีปืนด้วยว่ะเอ่อถ่านหินกูไม่มีตังค์ซื้อถ่านหินแม่งก็ไม่มีตังค์เหมือนกันเอ้าจะไปกันยังไงอ่ะเชื้อเพลิงไม่มีนะครับ เฮ้ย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 มันเอาเงินเผาเป็นเชื้อเพลิงว่ะไปเลยพวกจะมีอะไรเกิดขึ้นไหมเนี่ยเราสามารถหันหลังได้อู้ feel เหมือนอาทิตย์ทิพย์เลยอู้ บรรยากาศยุคคาวบอย ว่าไงเพื่อนอุ้ยเพื่อนเรามีปืนด้วย เฮ้ยเฮ้ยมามามาจัดการมันเพื่อนจัดการมันยิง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 เอาขวานไปเฉาะแม่งเลยนะครับเชี่ยมันยิงหมาตายเลย เดี๋ยวนะศพเชื้อเพลิงบริจาค <laughs> จะบอกนะว่าเอาศพไปเป็นเชื้อเพลิงได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาจริงดิเดี๋ยวเดี๋ยวมันเขียนว่าศพเชื้อเพลิงบริจาคคือสามารถเอาเป็นเชื้อเพลิงได้นะโอ้พวกมึงเอาศพไปเป็นเชื้อเพลิงดิ เอาเป็นเชื้อเพลิงได้จริงด้วยแสดงว่ามามาก็ได้เหมือนกัน <laughs> ศพเชื้อเพลิงเฮ้ยมันเอาโอมลงมาไม่นะอืมอืม <laughs> ไปเอ้าเพื่อนตาย สวยแล้วไงมีผมคนเดียวด้วยเฮ้ยแต่เราได้ปืนมันมาใช้ฟรีว่ะนี่ก็สวยดิเรามีปืนมันนะครับปีลูกจะหกนัดไปคนเดียวแม่งเลยนะครับเราไม่กลัวอยู่แล้วไงผมว่าบ้านหลังนี้มันต้องมีอะไรแน่เลยตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสามนะครับน่าจะยังไม่มืดทำไมรถไฟผมไม่หยุดวะเราต้องเข้าไปดูนะครับว่าในบ้านหนึ่งมันมีอะไรหรือเปล่าเหมือนหน้าบ้านจะมีระเบิดนะครับฟรีไหมไม่เราเก็บไม่ได้วะ เฮ้ยเราได้เงินมาเชื้อเพลิงนะทุกคนเชื้อเพลิงเราเอาเชื้อเพลิงขึ้นรถก่อนละกันผมเก็บไม่ได้นะทุกคนกดทิ้งดูก่อนของเราอย่าเต็มไม่ได้ว่ะเครื่องมือผมว่ามันมันใช้ทำอะไรแน่เลยอ่าผมเลือกอันอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับเอาสมุดไปแล้วกันเชื้อเพลิง อ่าไปดีกว่าเฮ้ยเวลามันเดินเรื่อยๆทุกคนนี่หกโมงแล้วเฮ้ยมีคาร์บอยมีคาร์บอยมีคาร์บอยไปดีกว่าเราไปดีกว่านะครับมีซอมบี้ด้วยผมว่าถ้าผมยิงมันเอามันมาเป็นเชื้อเพลิงแต่ไม่เป็นไรทุกคนเชื้อเพลิงผมเหลือเท่าไหร่วะจะหมดแล้วด้วยเชื้อเพลิงเราเอาไงดีวะเนี่ยโอ้ไม่นะทุกคนโอ้กลางคืนแล้วด้วยคือซวยมากเชื้อเพลิงผมจะหมดเฮ้ยซอมบี้เฮ้ยเฮ้ย ไปเชื่อกลับมา เชื้อเพลิงกูหมดเดี๋ยวชิบหายแล้วไงกระสุนแล้วหมดด้วยจอมืดมาก โอ้ยโอ้ยโอ้ยตายโอ้ เราเดินไปแค่ หกพัน เมตรเองอะเรามาหาเพื่อนร่วมทีมที่ดีกันดีกว่าโอ้ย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 ข้างหน้าเราเหมือนจะมีตี้ใหญ่โอ้ยมิสเตอร์บีเอ้าโอ้ยอันนี้เราไปตี้นี้แล้วกันนะทุกคนมาเร็วมาเร็วเอามันออกกันตึมเลย สิบคนเลยเหรออ่ะไปไปไปนะครับเราไปกันเยอะเลย มาโอ้น่าจะสี่ห้าคนเลยนะเมื่อกี้ อะไรของเกลือมาแล้วซื้อถ่านหินอ๋อคือมันให้เราซื้อถ่านหินเว้ยแล้วมีกี่คนอ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้ามีกันห้าคนนะครับผมคิดว่าผมไม่ต้องทำอะไรแล้วเราไปรอเลยดีกว่าเราไม่มีตังค์พอซื้อปืนด้วยซ้ำเราอาจจะรอคนที่เขามีตังค์ซื้อถ่านมาคนหนึ่งอ่าแล้วเรารอนะครับเราห้ามไปก่อนนะเพื่อนทำอะไรเพื่อนเร็วๆ go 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 ทอดทอดทอดทุกคนน่าจะเอาไปไล่หมาป่าได้นะเฮ้ยพบการรักษาอะไรอ่ะแอเอ๊บังแอนโตนิโอสหรัฐอเมริกาคืออะไรโอ้โหมันจะเป็นป้ายเตือนอะไรสักอย่างนะครับเกี่ยวกับซอมบี้อ๋องั้นฉันขับเองแล้วกันพวกหนึ่งสองสามสี่ห้าครบครบ go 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 เฮ้ยมันทอดปักเงินได้หรอเรามีเพื่อนมีอะไรเชื้อเพลิงเรามีค่อนข้างเยอะนะเมื่อกี้เราไปได้แค่หกพันเมตรโอ้ยเพื่อนเพื่อนหยุดเพื่อนหยุดโอเคโอเคเราจะได้ไปพร้อมกันนะสอบสอบมันทำมันทำอะไรวะไอ้คนนั้นอ่ะเฮ้ยข้างหน้าเหมือนมีโจรมาอยู่ โอ้เชื้อเพลิงทุกคนเชื้อเพลิงบริจาค
Baby, that's what I've been waiting for.
อ่าเชื้อเพลิงมาอีกอันหนึ่งนะครับเอาไปอีกนะเชื้อเพลิงอันนี้ก็ลังเชื้อเพลิงเออ เออหูเยอะเลยไปสิพวกไป go โอ้โอ้ของตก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 อ่ามันเหมือนเป็นที่ที่กั้นนะทุกคนกันตัวอะไรขึ้นมาหาเราโอ้ชิบหายแล้วโอ้โหน้องหมาโดนเหยียบตายผมว่าเพื่อนเราต้องหยุดเติมเชื้อเพลิงอีกรอบนึงครับเพราะว่าเชื้อเพลิงไม่น่าพอตอนนี้หกโมงเย็นนะครับไอ้สี่โมงห้าโมงแล้วทุกคนตอนนี้เฮ้ยที่ไหนเนี่ยโอ้เรายังไม่เคยมาตรงนี้เลยว้าวมึงจะกระโดดทำไมล่ะ อ๋อโอเคโอเคมีซอมบี้ว่ะทุกคนลงไปตีนะครับ สวยเพื่อน สวยเพื่อนสวยเพื่อนล้างล้างล้าง ล้างล้างโอเคเราขนศพขึ้นนะครับเชื้อเพลิงเชื้อเพลิง อ่าเราเติมเชื้อเพลิงนะครับเพื่อนน่าจะไปสำรวจของนะเราปล่อยมันไปนะครับผมว่าผมเป็นคนขับดีกว่าผมอยากขับเดี๋ยวนะเสียงมนุษย์หมาป่าผมว่าไม่ควรหยุดตอนมนุษย์หมาป่านะ ไอ้เฮียเมื่อกี้เราไปไหน วิ่งมาโอ้ซอมบี้ละอย่ากระโดดนะเว้ยอย่ากระโดดโอเคโอเคไปพวกไปหมอจะไม่มีอะไรอยู่ข้างหน้าแล้วนะแต่เราไม่ค่อยกลัวนะครับมีเพื่อนคอยช่วยอันนี้หมู่บ้านอะไรอ่ะโอ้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 เราไม่ควรหยุดตรงหมู่บ้านนั้นแน่เลยมันน่าจะเป็นหมู่บ้านซอมบี้นะครับเชื้อเพลิงเราเหลือเท่าไหร่เนี่ยเชื้อเพลิงเราจะหมดแล้วสอบซ่อนมันบอกเราหยุดมันบอกเราหยุดเชื้อเพลิงเราหมดเฮ้ยมันมันเอาโต๊ะมาเป็นเชื้อเพลิงเฉยเลยอะไรวะน่ะ เสียงอะไรตรงนั้นอ่ะโอเคขึ้นมาเพื่อนขึ้นมาเพื่อนเออโอ้เมื่อกี้กระโดดทำไมไม่เข้าใจเฮ้ยผมว่าน่าจะเกินหมื่นเมตรแล้วมั้งเนี่ยเราไปยืนบนหลังคาดีกว่าดูปลอดภัยมากเลยโอ้อันนั้นอันนี้อะไรอ่ะเราจอดอย่างนี้นะครับเราเข้าไปหาของกันก่อนไม่มีอะไรเลย เอ้ยรีบไปไหนแล้วเฮ้ยเชื้อเพลิงเราเหลือไม่เยอะนะครับไปครบ stop อะไรเชื้อเพลิงมันจะหมดไม่หยุดหรอกเว้ยเฮ้ยอะไรของมันเนี่ยมองไม่เห็นทาง ชนแม่งเลยนะครับลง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 ไปเอาลงไปเอามาลงไปเอามาเออเพื่อนรู้งานนะครับลงไปเอาของมาเอามาเติมเป็นเชื้อเพลิงนะตอนนี้สิบเอ็ดโมงเช้าอยู่นะวู้สวยสวยมากเพื่อนโอ้ยโอ้โหมันมันมีมันมีของในกระเป๋าเยอะมากเลยพวกเนี้ยเติมไปโอ้โหมันมีโจรกี่ตัววะเนี่ยไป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  ฮ่าหนึ่งหมื่นสองพันเมตรแล้วว่ะทุกคนแต่รถไฟเราช้ามากเลยผมต้องคอยระวังว่าเพื่อนมันจะตกหรือเปล่าโอ้ มีม้ามีม้าม้ากับซอมบี้ว่ะเราไปสำรวจบ้านก่อนนะครับอ้าวแล้วโอ้
โอ้แล้วกูกระเป๋าเก็บของนี่เอง
มันจะมีแคมป์บ้านคนตรงนั้นนะครับโอ้เหมือนจะเอาของมาเนี้ยเป็นเชื้อเพลิงได้นะเออแล้วก็อันนี้อะไรอ่ะรูปปั้นมีค่าเก็บได้เชื้อเพลิงก็เก็บได้อ่าเราเก็บหมดนะครับเก็บหมด ไอ้เชี่ยกวนตีนเฮ้ยมันมืดแล้วเนี่ยมันมืดแล้วขึ้นมาเฮ้ยทหารไอ้เชี่ยเพื่อนตายเพื่อนตายเพื่อนตายสองเฮ้ยเฮ้ยหมาป่าเฮ้ยตัวอะไรไงเราต้องรีบวิ่งกลับนะครับโอเคโอเคไปก่อนนะครับไปก่อนนะครับเชี่ยมันขึ้นมาบนรถไฟได้ไงเนี่ยเชี่ยเลย <laughs> เอามันลงไปอู้สองตัวเลยเพื่อนเราตายไปสองคนนะครับเหลือกันสามคนแล้วเอ้าอีกคนนึงหายไปแล้วเหลือสองคนข้างหน้าเหมือนจะเป็นที่จุดพักแล้วทุกคนมันออกเกมเหลือผมคนเดียวแย่แล้วไงเราจะเล่นยังไงเนี่ยมีอะไรให้เราซื้อบ้างเนี่ยปืนสามสิบห้าเหรียญไม่พอซื้ออะไรสักอย่างเลยอ่ะผมไปต่อไม่ได้นะครับเพราะว่าผมไม่มีตังค์มันต้องใช้เงินในการซื้อด้วยกับเชื้อเพลิงผมลองออกมาดีว่ามีอะไรที่สามารถเอาไปเผาได้บ้างอันนี้นะครับเผาได้ของมีค่าอันนี้ขยะเผาไปนี่ของมีค่าอันนี้ก็แจกันแต่เราเก็บไว้ก่อนดีกว่าน่าจะต้องเอาของมีค่าไปขายแล้วก็ไปแลกเป็นเงินร้านค้าเนี่ยตรงนู้นแน่เลยวาง item เพื่อขายนี่ไงทุกคนอ่าเราได้เงินมานะครับห้าเหรียญอันนี้ขายได้เท่าไหร่ห้าเหรียญอันนี้สิบสองเหรียญวู้ ผมรู้วิธีทำวิธีทำเงินแล้วเรามีอยู่สี่สิบเจ็ดนะครับเราก็เดินไปซื้อถ่านตรงนู้นนะเราตัวคนเดียวนี่แหละทุกคนไม่ต้องมีเพื่อนร่วมทีมอันนี้ถ่านยี่สิบถ่านสองอันนะครับ โอ้เติมทีได้เยอะมากทุกคนไป สองหมื่น เมตรว่ะอันนี้อะไรเราต้องหยุดดูก่อนอุ้ยเราได้ปืนด้วยโอ้เชีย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 โอ้ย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 มันยิงเราเออมันตายมันตายเออในการเทคมาเอามาขึ้นมาก่อนผมไปแล้วเรามีมาเป็นเพื่อนคู่ใจหนึ่งตัวขอตั้งชื่อว่าจูดี้ทำไมเป็นพระจันทร์มันดูแดงๆว่าท้องฟ้า นี่ไอตัวอะไรอ่ะเฮ้ย คนตัวอะไรอ่ะมันมาหาเรา ส่วนนั้นไงเราน้ำมันเหลือเท่าไหร่เหลือเยอะอยู่คิดมันหายไปแล้วมันหายไปแล้วผมว่าเราออกไปปล้นของกันนะครับโอ้อาวุธกด E เก็บเฮ้ยเฮียซอมบี้ headshot headshot เดี๋ยวลากซอมบี้ไปสักตัวหนึ่งทุกคนซอมบี้หนึ่งตัวพอให้สามารถเคลื่อนที่ไปข้างหน้าได้อยู่นิดนึงนะครับโอ้โหสิบห้าเองนาฬิกานี่ห้านี่ก็จะห้าสิบสองเหรียญโอ้แก้วน้ำแพงสุดอันนี้อาจารย์เท่าไหร่สิบเหรียญอันนี้เท่าไหร่นี่เท่าไหร่ห้าเหรียญโอ้ผมว่าน่าจะได้เงินมาเยอะอยู่เราต้องมีถ่านนักสามก้อนอ่ะทุกคนว่ารอบนี้เพราะว่าสองก้อนเราก็หว่าจะมาถึงที่นี่ผมว่ามันเริ่มไกลขึ้นเรื่อยๆแน่นอนซื้อสามก้อนนะทุกคนอันเนี้ยอ่านู่นนะครับเราไปคุกก่อนในในอำเภอว่าเรามีร่างของมันเอามาขายอยู่นะร่างพวกซอมบี้ซอมบี้ขายไม่ได้นะครับเราเก็บซอมบี้ก่อนแล้วกัน
สามสิบห้าเหรียญ
<laughs> ผมรู้แล้วผมจะไม่เก็บของแล้วเราเก็บซอมบี้มาดีกว่าสามก้อนไปเลยทุกคนสามก้อนนะครับพี่หาแล้วผมอยู่ตรงนี้นานไปหน่อยวะทุกคนมืดเลยคือยังไม่ทันได้เดินทางนะครับมืดก่อนเราไปก่อนแล้วกันทั้งนั้นอ่ะตอนนี้ สามหมื่น กิโลเมตรนะครับผมว่าถ้าเราเอามนุษย์หมาป่ามาทักตัวหนึ่งน่าจะขายได้แพงเลยนะเฮ้ยหรือว่ามันขายไม่ได้วะมันน่าจะต้องขายโจรที่สามแล้วทุกคนเหมือนจะไม่ค่อยมีอะไรเกิดขึ้นเท่าไหร่นะเชื้อเพลิงเราพอไปโอ้ไปไกลๆเลยเนี่ยทุกคนชิวๆเลย สามหมื่นห้าพัน เมตรนะครับจะตีห้าแล้วไม่น่ามีอะไรนะครับคืนนี้น่าจะเป็นคืนที่ชิวๆกับม้าคู่ใจของเราเช้าแล้วทุกคนเช้าแล้วไปกันต่อไปกันต่อเชื้อเพลิงเราโอ้โหสามก้อนนี่มันเหลือๆเลยนะเฮ้ยอาชญากรทุกคนผมว่าผมไหว เฮ้ยเชี่ย เฮ้ยเกินไปเยอะเกินไปเกินเยอะ โอ้โหต้องมากับเพื่อนจริงๆและจบไปที่ สามหมื่นแปดพันห้าร้อย กิโลเมตรนะครับใครไปได้ไกลวันนี้ก็อย่าลืมเม้นต์มานะโอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเกมนี้กำลังเป็นกระแสนะคนเล่นหลักแสนก็เข้ามาเล่นกันได้นะครับไปแล้วบ๊ายบาย